กลุ่มที่สามรักแดนอีสานชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสี่จะมานำเสนอการรำประยุกต์ประกอบเพลงนอนฟังเสียงฝน มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ หนึ่ง
เด็กชายตรีนานนท์ วัฎฏานนท์ครับ
สอง เด็กหญิงชนิกาแสนสุริวงศ์
สามเด็กชายอิศรินทร์ ผากาสวัสดีครับ
สี่ เด็กหญิงสุธิดา วงษ์ละครค่ะ
ห้าสถาวร สมจิตครับ
และหก ปุณฑริกา ทูลอ่องค่ะ
ประวัติของต่ายอรทัย ต่ายอรทัยมีชื่อจริงว่า นางสาวอรทัยดาบคำ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศ สองห้าสองสาม ที่บ้าน คุ้มแสนชนี อำเภอนาจะหลวย ตำบล ตำ ตำบลพรสวรรค์ จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มของดิฉันพร้อมจะรำแล้วค่ะ
เววาแทบน้ำตาหล่นนอนฟังเสียงฝนรินหล่นหลังคาเบาๆเดียวได้อยู่ในห้องเช่าคือทอดบ้านเฮาที่จำจากมาฝนตกปีก่อนอยู่กลางท้องนาปีนี้จากมาอยู่กลางป่าซีเมนต์ผู้คนทางบ้านได้พบกันแค่ฝันเห็นเมื่อใดละน้อสิก้าวผ่านความยากเข็นอยากกลับเมื่อเล่นน้ำฝนที่บ้านเฮาอยากกลับเมื่อเล่นน้ำฝนที่บ้านเฮาโอ้อกเหงาสาวไกลบ้านกลั จากงานวันฟ้าเศร้า ฟังเสียงฝนหล่นเม็ดพราว คืดหอดคราวเนาบ้านนา ใต้แผ่นฟ้า ทุ่งนาข้าวพี่น้องเฮา อยู่พร้อมหน้า นั่งหลบฝนบนเทียงนา ฟังเสียงฟ้า ก้องไกลไกล พ่อเตรียมไทย แม่เตรียมกล้า คอยฝนซา ดำหน้าได้ อายลงน้องน้องเลี้ยงควายเรายิ้มได้ ในความจน ฟังเสียงฝน ฟังเสียงฝน หล่นหลังคา เหมือนเตือนว่า อย่าลืมตนฝึกหัวใจ ให้อดทน มีหลายคน ยังห่วงใย แกงหน่อไม้ ฝีมือแม่ รสแสบแท้ ติดใจหลายบ่ลืมลา แม้มาไกล รอเมื่อไร ได้พบกัน เฝ้ารอวัน เฝ้ารอวัน ลูกหายจนเอิ้นสั่งฝนบอกทางบ้าน เก็บเงินพอ ตามต้องการ สิหอบฝัน เมื่อบ้านเฮา ฝากความเหงา งมสู่งาน หวังสักวัน ได้เมื่อบ้าน เฮา